สวัสดีค่ะวันนี้จะเป็นการประมูลสินค้าแบรนด์เนมนะคะสำหรับคนที่มีฐานะโอ้ my god ลายเก่งมาก เอ้า อะไรอ่ะ สวัสดีคนดู15คนด้วยนะคะวันนี้จะเป็นการ ประมูลสินค้าเส็งเคร็งนะคะสำหรับสินค้าแบรนด์เนมนะคะสำหรับคนที่แบบเป็นเซเลบริตี้ต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราให้คนครบ1 ล้านคนก่อนนะคะเราจะเริ่มประมูลกันเลยนะคะ สวัสดีน้องตูนเซเลบริตี้ด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นหมวดของการสินค้าแบรนด์เนมนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเราจะไม่มีการ bid เล่นนะคะเพราะที่นี่ไม่ใช่สนามแข่งรถนะคะไม่ต้องมา bid เล่นแถวนี้นะคะเพราะว่ารำคาญนะคะเราจะเป็น bid กันจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ ประมูลได้นะคะแล้วก็ต้อง มีการแบบว่า เผาแบงก์กงเต็กหรือว่าโอนผ่านตู้บุญเติมมานะคะใครจนไม่ต้องเข้ามาค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ สวัสดี700ท่านด้วยนะคะ เร็วมากเลยนะคะแบบมีคนปัญญาอ่อนเยอะมากเลยนะคะ โหลโหล2โหล20CF ที่คาดผมไม่ขายนะคะเพราะหักแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นหมวดของสินค้าแบรนด์เนมนะคะเยอะแยะมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ใบนี้จะเป็นบาลองนะคะบาลองเซียก้านะคะมาพร้อมการ์ดนะคะแต่ไม่มีถุงผ้าแล้วก็กล่องนะคะอุปกรณ์มีแค่การ์ดนะคะใครส่งมาจริงๆกูรำคาญมากหยิบแหม สวัสดีค่ะ ใบนี้จะเป็นบาลองนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวขยับนี้ก่อน ใบนี้จะเป็นบาลองนะคะบาลองเซียก้า มาพร้อมการ์ดเลยนะคะนี่เป็นการ์ดงานบวชนะคะ สำหรับเหมาะสำหรับถือไปเดินโบเบ้สำเพ็งอะไรเงี้ยค่ะจะเหมาะมากนะคะใบนี้เป็นคอลเลคชันรันเวย์เลยนะคะ ขอซื้อโบต่อ แมทหน้าอย่าแต่งขอร้องอะไรอ่ะ นะคะใครสนใจนะคะใบนี้สภาพอยู่ที่แม่ค้าเพิ่งเคยใส่ไปเดินประตูน้ำแค่ครั้งเดียวเองนะคะ นินิวชอบ วันนี้แลก เป็นแคชเชียร์เช็ค ไม่เราไม่รับเช็คนะคะขอเป็นเผาแบงก์กงเต็ก เรายังไม่ได้บอกเรายังไม่ได้เปิดเลยนะคะ โยส่งเปล่าใบนี้จะเป็นบาลองนะคะถ้าใครเคยดูรันเวย์หรือว่าเคยดูแฟชั่นเลยเนี่ยค่ะก็ใบนี้จะฮิตมากเลยนะคะ ในหมู่แม่ค้านะคะ ใบนี้มาพร้อมการ์ดนะคะจะเป็นการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดงานบวชนะคะ โอ้ยจะ F ทันไหมเนี่ยใบนี้เริ่มประมูลที่ 45,000 บาทค่ะ เมื่อไหร่จะแวะมาหาเดี๋ยววันนี้น้องแวะไปนะอาร์ต F โบให้หลานหน่อยใบนี้เริ่มประมูลที่ หน้าเต็มมากคุณรันสนใจไหมคะเริ่มที่ 45,000 บาทนะคะบาลองอันนี้นะคะใช้ไปเหลือประมาณ 90% นะคะ ต่างหูที่ใส่อยู่ค่ะอ๋ออันนี้มีข้างเดียวค่ะเพราะอีกข้างนึงหายไปแล้วตอนเมานะคะ โบ บนหัวสวยมากไม่มีใคร F หรอคะ 45,000 บาทนะคะ ขอดูด้านในค่ะได้ค่ะ ด้านในสะอาดมากไม่ลอกไม่เหนียวนะคะ นี่นะคะด้านในนะคะ ไม่ลอกไม่เหนียวนะคะ นั่นจมูกหรือสะพานอ่ะพี่นิวจมูกค่ะพอดีไฮไลท์ดังมาF สร้อย CF 2 ล้านพร้อมเผาค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนไม่เผาแบงค์พันเอ้ยไม่เผาแบงค์500หรือว่าแบงค์ร้อยนะคะ รบกวนขอเป็นแบงค์พันนะคะวันนี้จะมาเร็วๆนะคะแม่ค้าง่วงนอนนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะไปผับต่อนะคะ ขอปิดให้คุณนี้เลยนะคะ CF 2 ล้านบาทพร้อมเผาค่ะคุณ กรตี้นะคะแคปเลยค่ะ ส่งที่อยู่ผ่านอะไรนะโทรเลขมาด้วยนะคะ โอเคประมูลไปแล้วนะคะ1 ชิ้นนะคะ อุ๊ย F สร้อยสวย สร้อยไม่ได้ขายนะคะต่อไปจะเป็นมิวมิวพร้อมกล่องนะคะมิวมิวรองเท้ามิวมิวนะคะ พร้อมกล่อง ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ใช่ค่ะ กระเป๋ามีถุงผ้าให้ไหมคะไม่มีค่ะมีแต่กล่องเอ้ยมีแต่ตัวกระเป๋าแล้วก็การ์ดนะคะ การ์ดแบบนี้ค่ะ พอดีอันนี้เป็นการ์ดกันหมดแต่งาน เดี๋ยวนั่งดีกว่าเมื่อย นั้นตาไปโดนอะไรมาล่ะคะ เป็นการแต่งหน้านะคะแล้วก็ นี่จะเป็น <coughs> มิวมิวนะคะมาพร้อมกล่องเลยนะคะด้านในนะคะก็ พอดีมันหายไปข้างนึงนะคะก็เลยเอามาจับมิกรวมกันนะคะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คิดว่าบางคนก็น่าจะกล้าใส่นะคะถ้าใครกล้าใส่เราก็กล้าขายให้นะคะเผาร้านได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะเราก็เผาเป็นอันนี้นะเราไม่ F เล่นกันนะคะคุณลูกค้านี่เป็นมิวมิวเลยนะคะ มีการ์ดให้หรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย เอ้าอันนี้ ใครก็ส่งไลน์มาจังเลยรำคาญมากเลยเนี่ย เริ่มเปิดที่ 40,000 บาทแล้วกันนะคะกันเอง นะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ เผาส่งไปวัดไหนคะ เดี๋ยวแจ้งไปใน inbox นะคะประมูลเครื่องสำอางที่แต่งอยู่ได้ไหม CF สีตาค่ะอ๋อสวัสดีพี่แอนนาทีวีพูด้วยนะคะ เมื่อกี้เปิดเท่าไหร่วะลืมไปละเพิ่มเป็น 50,000 แล้วกันนะคะ มีใคร F ไหมคะ ประมูลตัวเองสิคะมีใคร F ไหมคะ 50,000 บาทค่ะ มิวมิวนะคะพร้อมกล่องนะคะ หรือว่าจะให้ใส่ลังน้ำปลาไปให้ก็ได้นะคะถ้าชอบนะคะ ไซส์อะไรคะรองเท้า พอดีมีริ้วรอยการใช้งานนิดหน่อยค่ะมันหายไปหมดแล้วอะค่ะ อันนี้ถือว่าสภาพอุปกรณ์ไม่ครบค่ะมีแต่กล่องนะคะ มีแต่กล่องกับตัวรองเท้านะคะ คุณการตี้1 ล้านบาทพร้อมกวดน้ำนะคะโอเคค่ะขอให้คุณการตี้นะคะ คุณการตี้เหมาไป2 รายการแล้วนะคะเป็นกระเป๋าบาลองแล้วก็รองเท้ามิวมิวนะคะ ต่อ ไปจะเป็นรองเท้าเหมือนกันนะคะรองเท้า Hermes นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมอุปกรณ์ เกือบครบเลยนะคะก็จะมี เนี่ยค่ะ ก็จะมีกล่องนะคะแล้วก็มีการ์ดให้นะคะการ์ดเป็นการ์ดงานบวชนะคะแล้วก็ ถุงผ้าแล้วก็ตัวรองเท้านะคะ เป็นสี signature เลยนะคะสีส้มนะคะ นี่นะคะมีร่องรอยการใช้งานนิดเดียวเองนะคะคือถลอกนิดหน่อยนะคะ ขอประมูลหมอยเนาะอุ๊ย ไม่ได้นะคะ ตัวนี้เริ่มต้นที่ ใครก็ไลน์มาจังเลยอ่ะลูกอีช่างไลน์เดี๋ยวก่อน คนกำลังทำมาหากิน อุ๊ยลืมคุณกรอะไรการเมื่อกี้ลืม capture นะคะ cap ไปด้วยนะคะโอเค ทำไมพี่นิวเท้าใหญ่เหมือนผู้ชายดิคะ เดี๋ยวก่อน สนใจไหมคะโอ้ ว่าเลิกเปิดเถอะเพลงอะ เริ่มประมูลที่ 13,000 บาทค่ะ คุณอะไรกันการเมื่อกี้นี้รบกวนทัก inbox ด้วยนะคะ โอ้ยไม่ทันค่ะอันนี้เป็น Hermes นะคะพร้อมถุงผ้าด้วยนะคะ ถุงยางใช้แล้วมีไหมคะไม่มีค่ะเพราะแม่ค้าไม่เคยใส่ถุงเลยค่ะ แม่ตูนช่วยหมาเห่า คุณกรตี้ F ข้างขวา1 ล้านบาทโอ อ๋อโอเคค่ะ F ข้างเดียวนะคะข้างขวานะคะแล้วก็เดี๋ยว กล่องนี้จะเอาเป็นจะเป็นฝาหรือว่าตัวกล่องอะคะ เอาเป็นฝั่งเป็นอันไหนคะ รบกวนพิมพ์ด้วยนะคะเดี๋ยวให้เป็นกล่องฝาด้านล่างแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะได้ไปแล้วนะคะรองเท้าข้างขวา1 ล้านบาทแล้วเดี๋ยวก็ อันนี้การ์ดเดี๋ยวฉีกให้ครึ่งหนึ่งนะคะโอเค ไปแล้วนะคะคนที่ F ไม่ทันก็ รอคู่ใหม่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น สำหรับสาวกสาวๆที่กำลังมี ลูกค้าไลน์มาแป๊บนึงนะคะมันก็เลยแบบเพลงมันก็เลยไม่ดัง ถูกจัง มายังมาเอ้ย หายยังอ่ะมายัง กระตุกไหมอ่ะ กระตุกไหมคะ ทุกคน อะไรอ่ะ อ๋อมาแล้วนะคะก็ต่อไปจะเป็นทางด้านของชุดชั้นในบ้างนะคะนี่จะเป็นชุดชั้นใน Victoria's Secret เลยนะคะ นี่นะคะ Victoria's Secret นะคะ ตัวนี้เป็นตัว limited เลยนะคะจะค่อนข้างสวยมากนะคะมีพร้อมห่อแล้วก็ ถ้าใครเคยซื้อ Victoria's Secret จะรู้ว่ามันมีกลิ่นหอมของ Victoria's Secret นะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะจะออกแนวเซ็กซี่นิดนึงนะคะจะออกแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงนะคะตัวนี้ 3,000 บาทแล้วกันค่ะเริ่มที่ 3,000 นะคะ เปลี่ยนอาชีพ ลายเก่งมาก อันนี้มือหนึ่งเลยนะคะ มีใคร F ไหมคะ Victoria's Secret นะคะพร้อมกล่องเลยนะคะ กระตุกนิดหน่อยโอเคค่ะ อันนี้ออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ CF เปลือกตาไหมคะ17 ล้านเนี่ยค่ะ มีใครประมูลไหมคะ ชอบขอประมูลกางเกงในมีรูค่ะแหกถึงดักด้านหลังเลยอันนี้ของเราจะเป็นมือหนึ่งนะคะ กางเกงเอลอเล็ก CF 3,000ค่ะน้องอเล็กค่ะ น้องอเล็ก capture เลยค่ะ ไปใส่ว่ายน้ำตาม ฟาร์มจระเข้อะไรก็ได้นะคะสามพุงสามพานนะคะน้องอเล็ก cap แล้วนะคะโอเคค่ะผ่านแล้วนะคะ แม่ค้าจะไปเร็วนิดนึงนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ต่อไปจะเป็น ใครที่ รู้ว่าแบบ แบรนด์ Hermes เนี่ยก็คือแบบว่าไม่ได้มีแบบแค่แบบเครื่องแต่งกายอย่างเดียวก็จะมีแบบจานมีแบบ item แบบเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้ก็จะเป็นการประมูลม้า Hermes นะคะ รู้จักไหมคะม้า Hermes เนี่ยค่ะ ตรงนี้ใส่การบูนได้ด้วยนะคะ เป็นม้า Hermes เลยนะคะ ถ้าไปซื้อที่ช็อปก็คือแพงมากนะคะที่โชว์รูมคือแพงมากเลยนะคะ ตรงนี้เราเริ่มประมูลที่100,000 บาทค่ะ ม้า Hermes ตรงนี้ใส่การบูนได้นะคะใส่รถก็ได้นะคะเอาไปใส่รถได้เลย นะคะ ใครที่สะสม item นี้อยู่ก็ ควรจัดเลยนะคะ ค้างอีกแล้วเหรอคะ ค้างเก่งมากนะคะ100,000 บาทนะคะมีใคร แม่ค้าร้อนเงินไม่ร้อนค่ะไม่พร่องเลยนะคะแม่ค้า มีใครสนใจไหมคะ อาจจะ ไม่มีใครเล่นนะคะ ถ้าไม่มีใครเล่น มีใครสนใจไหมคะ มีใครสนใจไหมคะม้า Hermes ค่ะ CF พี่ต๊อด 3,800 แต่ตั้งหาก ตอนนี้เราเริ่มประมูลที่100,000 บาทนะคะ ถ้าไม่มีไหมคะขอผ่านนะคะ ต่อไปจะเป็น item สำหรับสาวๆที่ชอบใส่แว่นตากันแดดนะคะจะเป็น มาแล้วนะไม่200,000 บาทนะคะคุณชัญญพร capture ค่ะมาอเมสค่ะ capture ยังคะคุณชัญญพร cap เราแจ้งด้วยนะคะ โอเคนะคะ เน็ตกระตุกเก่งมาก12 ล้านพร้อมจุดธูป1 ดอกค่ะ ซูริกรถติดมากโอเคขอบคุณต่อไปจะเป็นสาวๆสำหรับคนที่ชอบใส่แว่นตากันแดดคุณการันเต็ง120,000ไม่ทันแล้วนะคะ capture แล้วนะคะคุณพินรัตน์3 ล้านไม่ทันค่ะ ต่อไปจะเป็นแว่นตากันแดดสำหรับสาวๆที่ชอบใส่แว่นตากันแดดแล้วก็ ต้องการความแบบเป็นลุคสาวหวานสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เป็นแว่นตาของ Chanel นะคะ รับอะไรคะเป็น Uber เหรอคะ เป็นแว่นตาอันแบบคือใส่แล้วมันแบบเหมาะสำหรับ everyday look นะคะอันนี้ นะคะ เป็นแว่นตารูปดาวของ Chanel นะคะอันนี้ก็คือ เริ่มประมูลที่ 23,000 บาทค่ะ CF 800,000 บาทพร้อมเผาอันนี้มาหรือว่าแว่นตาค่ะรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นด้วยนะคะ นี่เซ็นเซอร์หรือภาพแตกครับเน็ตไม่ค่อยดีนะคะขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะมีหลุยไหมคะมีค่ะคุณพี่อนารอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นหลุยเลยนะคะอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่วะลืม 18,000 บาทนะคะอุ๊ย ใส่แล้วมันก็จะเด้งๆนิดนึงอะนะคะ มันจะกินหญ้าไหมคะม้ากินค่ะม้าตัวนี้ยังไม่ตายนะคะใส่การบูนได้ด้วยนะคะ 180,000พร้อมโกงโอเคค่ะคุณการันเต็งโอเคนะคะ180,000ไม่ใครสู้ไหมคะถ้าไม่งั้นแม่ค้าจะ180,000คุณการันเต็งนะคะตอนนี้แม่ค้าจะนับนะคะ1นับ2นะคะแว่นตาชาแนลนะคะ นับ3ค่ะ20 ล้านคุณธนวัฒน์นะคะคุณธนหี ตอนนี้อยู่ที่20 ล้านนะคะ พร้อมเผาไหมคะรบกวนเผาเป็นเฟอร์รารี่มาให้ก็ได้นะคะเผาเป็นเฟอร์รารี่กงเต็กนะคะเผามาด้วยเลยก็ได้นะคะ ขอให้คุณธนหีนะคะ โอน ไม่ส่งธนนัทได้ไหมคะต้องแจ้งคุณแอนนาทีภูนะคะว่าการประมูลของเราไม่รับโอนนะคะของเราจะเป็นเผาแบงก์กงเต็กมาอย่างเดียวนะคะหรือว่าโอนผ่านตู้พุนเติมเอานะคะ ต่อไปพี่แอนนาถามมานะคะหลุยส์วิตตองนะคะเรามีเช่นกันนะคะ รุ่นนี้จะเป็นหลุยขนมจีบรุ่นวินเทจนะคะก็คือ ติด ลูกค้าไม่โอนมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะที่ประมูล อันนี้เป็นรุ่นวินเทจนะคะเป็นหลุยส์วิตตองนะคะ นี่นะคะ สภาพอยู่ที่ประมาณ 90% นะคะด้านในขึ้นลานิดนึงนะคะสามารถคนที่แบบเอาไปเพาะเห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรก็เอาไปใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะด้านในขึ้นลาเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คาวไฮคือสกปรกสุดๆไปเลยนะคะฝุ่นอะไรเรามีให้พร้อมเลยนะคะ ใบนี้เริ่มต้นที่ 9,000 บาทค่ะ เผาคนประมูลได้ไหมคะได้ค่ะหลุยส์วิตตองใบนี้ค่ะคุณพี่แอนนาเอาไหมคะสนใจไหมคะ ถือไปไหนก็อายคนอื่นนะคะแต่ร้านอื่นเขาจะแบบถือไปไหนก็ไม่อายค่ะแต่ร้านของเราอายแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง อายไม่อายเลยนะคะ 9,000 บาทหรือว่า 9,000 บาทค่ะ ลูกค้า inbox มาเต็มเลยนะคะเพลงก็เลยสะดุดนิดนึงนะคะ มีใครเริ่มประมูลไหมคะ 9,000 บาทค่ะ สวัสดีพี่บูมด้วยนะคะสนใจไหมคะ อันนี้มันก็หลุดนิดนึงมันก็ลอกนิดนึงก็ดึงออกได้เลยนะคะ สภาพหนักกว่าดองกี้อีก มีใคร 9,999 นะคะเลขสวยอันนี้ใบเลขหรือว่าอะไรคะ 9,999 คุณนิวโรสค่ะ20,000พร้อมส่งสลิปปลอมค่ะโอเคค่ะ 20,000อยู่ที่คุณแอนดิวนะคะ 20,000พร้อมส่งสลิปปลอมค่ะโอเคค่ะ มีใครสู้คุณแอนดิวไหมคะ ถ้าไม่มีขอให้คุณแอนดิวเลยนะคะ ซื้อไป 9,000 นะคะไปทำสปาประมาณ 50,000 นะคะถึงจะใช้ได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราแพ็คของพรุ่งนี้นะคะจะส่งเมื่อวานนะคะของร้านเราจะเป็นอย่างนี้ทุกใบเลยนะคะ อีห่าเนี่ยจะไม่เลิกส่งเดี๋ยวก่อนนะมึง ต่อไปนะคะจะเป็น item สุดท้ายของเราแล้วนะคะจะเป็น สำหรับคนอันนี้สำหรับคนที่เหมาะสำหรับคนที่เดินทางไปเมืองนอกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น ของ Chanel นะคะจะเป็นบูธของ Chanel รองเท้าของ Chanel นะคะ อันนี้มีอุปกรณ์เกือบครบนะคะจะมีกล่องนะคะแล้วก็มีการ์ดนะคะเป็นการ์ดงานบวชหรือว่าถ้าใครอยากได้การ์ดงานแต่งก็ inbox มาบอกแม่ค้าได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะหาการ์ดงานแต่งให้นะคะแต่นี้เราได้การ์ดงานบวชไปแทนนะคะ อันนี้จะเป็นบูธของ Chanel เลยนะคะสภาพ ตีให้ต่ำๆเลยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 90% นะคะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะคะ 100,000 บาทเอาตังไปรักษา เนี่ยค่ะ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะคะใส่ไปฝรั่งเศสก็คือไม่อายใครนะเพราะว่าโดยส่วนตัวคือเดินทางเมืองนอกบ่อยมากก็จะใส่ บูทแบบเนี้ยไปอะค่ะก็คือคน มองกันทั้งแบบชองอลิเซ่เลยนะคะ บูทของชาแนลอันนี้เริ่มต้นที่ 90,000 บาทนะคะ อุ้ยลืมให้คุณอะไรเมื่อกี้แคป แคปเรามั้งช่างมันเถอะ นะคะ 70,000 บาทพร้อมจุดธูปเทียนค่ะ ฝากร้านหน่อยค่ะจะ คุณอะไรอะคุณเก๋จะไปไหนคะฝากร้านอะไรคะ นะ 300,000 บาทพร้อมเผาไหมคะ ถ้าไม่พร้อมเผาเราไม่ขายให้นะคะ งานตามหาค่ะเอฟค่ะ เราประมูลนะคะเราไม่ได้ขายนะคะ 90,000 บาทตอนนี้อยู่ที่ใครวะ ใหม่มากค่ะขอบคุณค่ะ มีร่องรอยการใช้งานนิดนึงเองนะคะนิดเดียวเอง เนี่ยค่ะ ชอบเงียน คุณกาลันเตงนะคะตอนนี้กำลังเงียนอยู่นะคะติดต่อคุณกาลันเตงไปได้เลยนะคะ ไม่มีของบูดแล้วเหรอคะพี่นิวอยากประมูลวันนี้เราเป็นสินค้าแบรนด์เนมนะคะถ้าเกิดว่าจนก็ ไม่ต้องประมูลนะคะไม่เป็นไรค่ะ 300,000ค่ะอยู่ที่คุณ เกมมนเหรอเกมมนหรือแกมมน นะคะตอนนี้อยู่ที่คุณแกมมนนะคะ บูธชาแนลนะคะพร้อมการ์ด คุณโสวรัตน์นี่ลูกค้าเก่าหรือเปล่าคะเมื่อวานนี้99,999ครับพร้อมเผา อะไรวะ พ่อต้องการค่ะอันนี้เป็นบูธของผู้หญิงนะคะไม่ใช่บูธของผู้ชายนะคะ คุณธนหี 100,000 บาท พร้อมบวชหน้าไฟค่ะ CF 9,999,900 รุ่นนี้กินได้ไหมกินไม่ได้บูธชาแนล 900,000 พร้อมใส่บาตรให้ค่ะโอเค
อ่ะช่วงนี้ใกล้สงกรานต์กันเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ซ้อมรำก่อนเราซ้อมรำ
ไม่มีใครมูลไปแล้วนะคะแค่นี้แหละสวัสดีค่ะ